ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมสมาชิกวุฒิสภาครับ เรื่องนี้ มีประโยชน์กับประเทศของเรามากและขอบคุณท่านพลอากาศเอกประจินจันตองและคณะ นะครับที่ได้เสนอรายงานฉบับนี้ขึ้นมา ในเรื่องของ เป้าหมายของ การทำรายงานแล้วก็แนวคิดทิศทาง ต่างๆที่เสนอในเรื่องนี้เนี่ยผมผม ขอชื่นชมว่ายอดเยี่ยม เช่นเดียวกับท่าน ท่านอำพลจินดาวัฒนะนะครับที่ได้ชื่นชมไปแล้วนะครับนั่นคือว่า รายงานชิ้นนี้ได้วิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งปัญหาอุปสรรค นะฮะแล้วก็มีแนวทาง นะที่หน่วยที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐภาคประชาชนจะช่วยกันนะผลักดันขับเคลื่อนในเรื่องสมุนไพรของเรา อย่างไรก็ดีครับเรื่องนี้ เน้นปัญหาใหญ่ที่สุดก็คือเรื่องของการ ทำวิจัยทางคลินิกเพื่อใช้สมุนไพรในคนอันนี้เป็นปัญหาใหญ่แล้วก็เป็น คอขวดนะครับของปัญหาการใช้สมุนไพรในประเทศของเรา เรียนเรียนท่านประธานผ่านผ่านไปยัง กรรมาธิการที่ดำเนินการเรื่องนี้นะครับ ผม อยากจะยกตัวอย่าง พืชหนึ่งตัวที่เป็นสมุนไพรที่สำคัญก็คือพืชกระท่อม เหตุผล ที่ผมมีข้อมูลเพราะว่าผมได้เป็นกรรมาธิการทำพรบเรื่องนี้อยู่นะสวได้ส่งผมไปร่วมเป็นกรรมาธิการกับ ทางสสนะครับแล้วเราก็เห็นปัญหา กระท่อม มีประโยชน์มากๆมีประโยชน์ขนาดที่ เราถอดออกมาจาก กฎหมายยาเสพติด อย่าง เต็มอกเต็มใจแล้วก็ทุกคนก็ชื่นชม ส่งเสริมการปลูกทั่วประเทศเยอะแยะเลยครับ คนที่ปลูกอยู่แล้วพอไม่ได้เป็นยาเสพติดเรามีทะเบียนจากปปส มากมายครับ เราไม่เราเลิกตัดแล้วเราก็ส่งเสริมให้ปลูกมีต้นกล้าอะไรเยอะแยะมากมาย ปัญหาก็คือ มันมันมันแก้ปัญหาได้แล้วมันเป็นพืชเศรษฐกิจครับปลูกได้กันเยอะแต่มีปัญหาครับผลิตไม่ได้ แล้วก็ขายไม่ได้เลย นะเราเห็นที่ขายขายกันก็แอบขายแล้วก็เอาขายเอ่อเอารถมาจอดอยู่ข้างทางก็ขายขายใบ นะปัญหามันอยู่ตรงนี้นะครับเป็นตัวอย่างว่างานวิจัยทางออกข้อเสนอแนะทั้งหลายเนี่ยเอาเรื่องนี้เป็นตัวอย่างแล้วลองจับไปดูรายละเอียดเชิงลึกสิครับ มันผลิตไม่ได้ เพราะเหตุว่า พอผลิต นะครับมันกลายเป็นอาหารใหม่เลยครับ อย.บอกว่าจะต้องมีข้อมูลประกอบว่าคุณไปทดลองในคนหรือยัง นะครับ นายกนายขอนายคอ ที่เป็นชาวบ้าน ที่ปลูกกระท่อมนะฮะเอามาปั้นเป็นเม็ดบ้างอะไรต่างๆได้ เขาทานเองเขาเคี้ยวเองได้แต่พอจะขายจะผลิตออกมาเนี่ย ต้องผ่านอย. ต้องมี ผลงาน ทดลองกับคนครับ ร้อยคนพันคน กลุ่มนี้ ทานสมุนไพรกลุ่มนี้ไม่ทานผลข้างเคียงมีไหมผลออกมาเป็นอย่างไร ท่านเอาภาระเหล่านี้ไปให้เอกชนนะครับ ถามว่าแล้วเมื่อไหร่มันจะออกมาได้เมื่อไหร่มันจะมีผลิตภัณฑ์ออกมาได้ ตอนที่ผมได้ร่วมกับท่านทำเรื่องพืชสมุนไพรที่เราจะส่งเสริมกันเนี่ย นะครับในคราวนั้นมีนิทรรศการ มีคนเอา หมากฝรั่งลูกอมนะที่เกิดจาก พืชกระท่อมเนี่ยเอามาครับแต่ผมก็ติดตามดูณวันนี้ก็ยังไม่สามารถผลิตออกมาได้เพราะไม่มีผลงานวิจัยในคนมารองรับ นอกจากนั้นนะครับ ถ้าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านผลิตเป็นสมุนไพรมาขายขายไม่ได้ ในต่างประเทศที่มีการกล่าวไว้ว่าจริงๆแล้วสารพืชกระท่อม มีสารสองตัวที่ดีมากๆคือ ไมทราจินีนกับเซเว่นไฮดรอกซีไมทราจินีนมีผลต่อจิตประสาทอะไรนี่พอสมควรที่เรามีปัญหาว่าจะ เป็นยาเสพติดหรือไม่อย่างไรแต่มันมีประโยชน์นะถ้าเราควบคุมปริมาณนะลดความอ้วนได้ลดเบาหวานได้นะสาวๆไม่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 กินอะไรมากหรอกครับถ้าได้กินตัวนี้แล้วก็จะลดความอ้วนอีกตัวหนึ่งครับเซเว่นไฮดรอกซี ตัวนี้นะครับ ใช้แทนมอร์ฟีนได้แก้ปวด ได้อย่างดีครับต่างประเทศเขาต้องการมหาศาลเลย นะครับทีนี้แหละครับตลาดจะจะขายที่ไหน แล้วก็คุณภาพของสารสกัดจะสกัดอย่างไงใช้โรงงานอะไรอย่างไร ไม่มีใครช่วยชาวบ้านนะครับ ประเทศหลายประเทศเขารับซื้อกิโลหนึ่งเป็นหมื่นๆนะสกัดสกัดอย่างไรนะเครื่องมือมีไว้ส่งเสริมยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันขาดหายไป นี่ก็คือความน่าเสียดายของของของ การส่งเสริมสมุนไพรที่มันติดล็อกในหน่วยงานของรัฐนะครับผมมองว่า หากเราจะส่งเสริมเรื่องสมุนไพรปลูกส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกกันทั้งประเทศแล้วก็ ให้เป็นพืชเศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ยนะครับหัวใจมันอยู่ที่กลไกภาครัฐนะครับข้อเสนอของท่านทั้งหมดเนี่ยลองไปดูครับจริงๆแล้วมันติดอยู่ที่กลไกภาครัฐแล้วเราต้องแก้ไขขับเคลื่อนตรงนี้ให้ได้ครับนะครับ จะให้เอกชนแต่ละราย รับภาระเหล่านั้นได้อย่างไรในเมื่อ มีชาวบ้านที่มีผลิตภัณฑ์ต่อคิวยาวกันเป็นร้อยเป็นพันรายการ นะฮะแต่เราโยนภาระให้ผู้ที่ยื่นจดผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นผู้ไป เอาข้อมูลทางคลินิกที่ทดลองในคนเนี่ยมายื่นแนบประกอบเป็นหลักฐานเพื่ออนุญาตนะครับผมเรียนว่าตัวอย่างนี้แหละเราจะต้องเห็นควรนะครับไปบูรณาการกันในในส่วนของภาครัฐครับ นะครับมหาลัยตั้งเยอะแยะครับแลบเราก็มีครับเครื่องมือ สกัดอะไรต่างๆก็มีครับทำไมเราไม่ ริเริ่มเป็นแกนกลางแล้วทำออกมาเลยครับนะครับว่าถ้าจะทำลูกอมถ้าจะทำยาทานต้องมีสารเนี่ยกี่มิลลิกรัมต่อเม็ดอะไรเนี่ยไม่เกินเท่าไหร่อย่างไรนะครับอันนี้คือปัญหาที่เป็นรูปธรรมแล้วก็ผมอยากจะเสริมครับว่าแนวทางรายการศึกษาท่านดีแล้วแต่อย่างไรก็ดีมันมีปัญหาในการขับเคลื่อนที่เป็นรูปธรรมในทางปฏิบัติจริงๆยกตัวอย่าง พืชกระท่อมนะครับเรื่องเหล่านี้แหละครับเผื่อว่าท่านจะไป หาคำตอบอย่างไรที่จะเป็นประโยชน์ต่อการเพิ่มเติมรายงานเป็นประโยชน์ต่อการเสนอแนะต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เกิดประโยชน์เรื่องของการใช้สมุนไพรต่อไปขอบพระคุณครับ